จำนวนใด ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ เราต้องการหาตัวตั้ง เราจะใช้การบวกมาช่วยในการหาคำตอบ ทำการบวกหลักหน่วย ห้า บวกด้วยสี่ ห้า กับสี่จำนวนใดมากกว่ากันคะ ห้า ห้าไว้ในใจ สี่กลางออกมา นับรวมกันห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ห้าบวกสี่ได้ เก้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการบวกหลักสิบ หนึ่ง บวกด้วยสอง หนึ่งกับสองจำนวนใดมากกว่ากันคะ สอง สองไว้ในใจ หนึ่งกลางออกมา นับรวมกันสองแล้ว สาม ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ก็จะได้ สามสิบเก้า เราก็จะได้ว่า สามสิบเก้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ ดูในแนวตั้งข้อสาม แนวตั้งข้อสาม เราจะเติมจำนวนที่เราหาได้ก็คือ สามสิบเก้า เติมช่องละหนึ่งตัว ก็คือเติมสาม เติมเก้า ก็จะได้ สามสิบเก้า แนวตั้งลงมาทางด้านล่าง